พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย หลับยัง ก็ทักทายยามดึกเป็นปกติ วันนี้ถือว่า ผู้ปราศัยอาจจะบางตาสักหน่อย รวมทั้งหลายท่าน ก็มีปัญหาด้านสุขภาพ อากาศมัน ปรับเปลี่ยนนะครับ ก็เราจะพยายามที่จะให้ผู้ปราศัยแต่ละท่าน มีสุขภาพที่ดี มีสุขภาพแข็งแรงที่สามารถที่จะขึ้นมาทักทายกับ พี่น้องทุกท่านได้ ทั้งพี่น้องที่อยู่ ที่สะพานชมัยมรุเชฐแห่งนี้และพี่น้องทางบ้าน เมื่อวานถือว่าเป็นวันแรก ที่เราได้ทำกิจกรรม โดยที่มีหลายๆกลุ่มหลายๆองค์กร มาร่วม เหมือนที่เราได้แจ้งกับพี่น้องไปแล้ว ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ ได้แสดงให้เห็นว่ากลุ่ม พี่น้องประชาชนหลากหลายกลุ่มนั้นไม่เห็นด้วยกับกรณีที่จะให้มี การพนัน เรื่องคาสิโนใน สถานบันเทิงครบวงจร ก็ถือว่าเป็นข่าวดี สำหรับการเริ่มต้นที่รัฐบาลยังไม่ได้นำร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรมาพิจารณาในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวาน แต่อาทิตย์หน้าที่จะถึงก็คือวันอังคารหน้า เราก็จะ แสดงพลังอีกครั้ง หากมีการนำ ร่างพระราชบัญญัติเข้าไป ยังที่ประชุมคณะรัฐมนตรี วันนี้มีข่าวถือว่าเป็นข่าว ค่อนข้างที่จะ แปลกใจ ในคณะรัฐมนตรี ก็คือการที่คณะรัฐมนตรีส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัย กรณีคำว่า ซื่อสัตย์ สุจริตเป็นปกติ หลังจากที่มีคำวินิจฉัยกรณีอื่นๆก่อนหน้านี้ ล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญ ได้ตีตก คำร้องของคณะรัฐมนตรีว่า ไม่สามารถที่จะ วินิจฉัยหรือ สั่งการได้ด้วยเหตุผล หลายๆส่วนเคยตั้งข้อสังเกตว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตีความหรือวินิจฉัยในเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วเท่านั้น จะวินิจฉัยเรื่องที่เกิดปัญหาแล้วเท่านั้น สิ่งหนึ่งที่เราสงสัย สิ่งหนึ่งที่เราตั้งคำถามกับคณะรัฐมนตรีก็คือ การที่ให้ศาลวินิจฉัยคำว่าสุจริต เป็นที่ประจักษ์นั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่สามัญชน วิญญูชน คนทั่วไปก็คงทราบกันดีว่าคำว่าสุจริต มันเป็นคำที่ สมบูรณ์อยู่ในตัวอยู่แล้วไม่น่าที่จะมี คนในรัฐบาลหรือผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายในรัฐบาลต้องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย คำนี้ แต่ก่อนหน้านี้ทราบข่าวมาว่ากรณีที่ให้วินิจฉัยคำนี้นั้น เกิดขึ้นจาก การที่มีบุคคลบางคน การที่มี ผู้ที่มีอิทธิพลในพรรคร่วมรัฐบาลบางคนที่ปัจจุบันยังไม่ได้เป็น รัฐมนตรีนั้น สุ่มเสี่ยงที่จะ ไม่สามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีได้หากมีการปรับคณะรัฐมนตรีในอนาคตข้างหน้า การส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเพื่อที่จะ สามารถจะเอาคนที่มันยังเทาๆ คนที่ยังสุ่มเสี่ยงต่อคำว่า สุจริตซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ มาดำรงตำแหน่งได้ที่ผมพูดเรื่องนี้ยกตัวอย่างเรื่องนี้กำลังจะบอกว่า คณะรัฐมนตรีชุดนี้ดูบ้องตื้นกับคำง่ายๆแบบนี้นะครับพี่น้องครับ ไม่ต่างจากคณะรัฐมนตรีชุดนี้ไม่ทราบหรือทำเป็นไม่รู้กรณีคำว่าคาสิโนคืออบายมุข ไม่ทราบว่าการพนันออนไลน์ คือสิ่งที่เลวร้ายที่จะเกิดขึ้นกับสังคมไทย คณะรัฐมนตรีคณะรัฐบาลชุดนี้พยายามที่จะหลีกเลี่ยง การเข้าใจ หลีกเลี่ยงการรับรู้ ว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนอธิบาย สิ่งที่พี่น้องประชาชนเรียกร้อง ไม่ให้มีบ่อนคาสิโนไม่ให้มีพนันออนไลน์นั้นเพราะจะเกิดผลกระทบที่จะตามมาในอนาคต เมื่อตอนบ่ายๆคุณไทยกรบอกว่าไม่ใช่สถานบันเทิงครบวงจรแต่เป็นสถานบรรลัยครบวงจรพี่น้องครับ ผมชอบคำนี้เพราะหากมีคาสิโนเกิดขึ้นมีพนันออนไลน์เกิดขึ้น มันบรรลัยอย่างแน่นอนเหมือนที่ผมพูดเมื่อ 2-3 คืนที่ผ่านมา บรรลัยทั้งความเป็นครอบครัว ความเข้มแข็งของครอบครัวก็จะถูกบั่นทอนด้วย การพนันและอบายมุขที่จะเกิดขึ้นเพราะกฎหมายบอกว่าการพนันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง มันบรรลัยในเรื่องศีลธรรมอันดี มันบรรลัยที่จะเกิด การปล้นชิงวิ่งราวในอนาคตข้างหน้า มันบรรลัยในเรื่องเศรษฐกิจ ที่หลังจากนี้หากมีการนำการพนันมา อยู่ในกระบวนการทางกฎหมายที่ถูกต้องนั้น พี่น้องประชาชนก็จะหมกมุ่นกับการเล่นการพนันจนไม่สนใจในการที่จะประกอบอาชีพสัมมาอาชีพปกติได้อย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ ไอ้ลำพังการพนันที่ถูกกฎหมายที่รัฐบาล ส่งเสริม ก็คือกรณีของ ลอตเตอรี่หรือหวย เดือนละ2 ครั้งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายส่วน คนที่ทำงานเรื่อง ความเป็นครอบครัวทำงานเรื่องความเข้มแข็งทำเรื่องศาสนาก็พยายามที่จะท้วงติงว่าการส่งเสริมในเรื่องแบบนี้จะทำให้พี่น้องประชาชนมีแต่สูญเสียสูญเสีย ถ้าพี่น้องไม่เชื่อทุกวันที่1และวันที่16เปิด Facebook เปิด TikTok ทุกคนจะ บ่นท้อว่า งวดนี้ไม่ถูกงวดนี้ลงทุนไปเยอะ งวดนี้ เก็งไว้เยอะว่าจะออกเลขนั้นเลขนี้สุดท้ายแล้วก็ไม่ถูก ไอ้เงินที่คิดว่า จะนำไปใช้ในส่วนอื่นๆก็ต้องมาลงทุนกับ การ พนันขันต่อ การซื้อลอตเตอรี่หรือหวยใต้ดิน นี่คือแค่เดือนละ2 ครั้ง พี่น้องประชาชนยังหมกมุ่นยังตั้งความหวังได้ถึงขนาดนี้ และพี่น้องไม่คิด กลับกันว่าถ้าเกิด การพนันมันถูกต้องในอนาคตข้างหน้า ถ้ามีบ่อนคาสิโนเกิดขึ้น ในอนาคตอันใกล้ ซึ่งในกรุงเทพก็น่าจะมี 2-3 แห่ง ต่างจังหวัดที่หัวเมืองต่างๆการหมกมุ่นเรื่องการพนันขันต่อ การ หวังรวยจากการพนันโดยที่ไม่ไปประกอบสัมมาอาชีพจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ แล้วไอ้ที่บอกว่าการมีบ่อนคาสิโน การมีพนันออนไลน์ ให้มันถูกต้องนั้นจะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนมันดีขึ้น จะทำให้การกระตุ้นเศรษฐกิจ จากนักลงทุนจากนักท่องเที่ยวมันดีขึ้น ดูแล้วมันจะขัดแย้งกับผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน สิ่งนี้คือสิ่งที่เรามายื่นข้อเรียกร้องเมื่อวาน ว่าพวกเราหลายส่วนหลายคนที่ร่วมกันลงชื่อรวมทั้งพี่น้องประชาชนที่ออกมาแสดงพลังนั้นห่วงใยต่อชาติบ้านเมืองในเรื่องนี้ หลายคนพูดถึงขนาดว่าหากวันใดรัฐบาล ผ่านร่างพระราชบัญญัติ สถานบันเทิงครบวงจรนี้ก็เป็นการต้องนับหนึ่งในการที่จะขับไล่รัฐบาลชุดนี้ครับพี่น้องครับ เพราะปล่อยไปแล้วลำพังแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว ก็จะส่งผลต่อเรื่องอื่นๆตามมา เพราะหากปล่อยแล้ว เราไม่ทราบได้ว่าหลังจากนี้รัฐบาลจะดำเนินการเรื่องที่เลวร้ายแบบนี้ในอีกหลายๆเรื่อง ตามมา อีกหรือไม่ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญรัฐบาลพยายามจะทำเรื่องที่กระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วไม่สามารถที่จะทำได้ ด้วยกลไกทางกฎหมาย ด้วยระเบียบต่างๆเช่นกรณีเงินดิจิตอลวอลเล็ต ที่เฟสหนึ่งก็แจก กลุ่ม เฉพาะเฟสสองก็แจกคนที่มีอายุ60ปีขึ้นไป ล่าสุดเมื่อวานเคาะ แจก ผู้มีอายุ16ถึง20ปี นี่คือหนึ่งในนโยบายเรือธงในการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่หลายคนเริ่มวิพากษ์วิจารณ์ว่า กรณีแจกให้กับผู้มีอายุ16ถึง20ปีนั้น มันไม่มี ภาพให้เห็นได้ว่าสามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้เลย นำซ้ำ การให้ เงินล็อตที่3ไตรมาส ปลายไตรมาสที่2ที่จะถึงนี้ ระบุอย่างชัดเจนว่าไม่สามารถนำมาใช้ในการ จ่ายค่าเทอมหรือค่าเล่าเรียนได้ นี่คือสิ่งที่ดูแล้วมันจะขัดแย้งกับสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นครับพี่น้องครับ จริงๆแล้วคุณให้เด็ก 16 ถึง 20 ปีต้องให้เขาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันที่เกี่ยวกับการศึกษาเล่าเรียน แต่ในเหตุผลของการให้บอกว่าไม่สามารถนำมาจ่ายเป็นค่าเทอมได้ แต่ ไม่ได้ห้ามในการซื้อของใน ร้านสะดวกซื้อ ไม่ได้ห้ามในการซื้อของมึนเมาสุรา ยาสูบต่างๆนี่กำลังจะบอกว่า ไอ้เงิน 10,000 ที่แจกให้กับ ผู้มีอายุ 16 ถึง 20 ปีนั้นสุดท้ายแล้วเม็ดเงินตัวนี้ที่บอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ ไปกระตุ้นแค่นายทุนร้านสะดวกซื้อใช่หรือไม่ใช่ครับพี่น้องครับ นี่มันมีเจตนาแอบแฝง นี่มันมีเจตนาที่เล็งเห็นผลอย่างชัดเจนว่าการให้เงิน กับ กลุ่มอายุ 16 ถึง 20 ปีที่อ้างว่าเป็นกลุ่มที่มีความเชี่ยวชาญทางเทคโนโลยีนั้น สุดท้ายแล้วก็ไปกระตุ้น กลุ่มนายทุนและ ผู้ที่ทำธุรกิจด้านร้านสะดวกซื้อเท่านั้นใช่หรือไม่ใช่ครับพี่น้องครับ ที่เราเห็นแล้วว่าแต่ละเรื่องที่รัฐบาลบอกว่า จะกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นรวมทั้งกรณีคาสิโนและสถานบันเทิงครบวงจรนั้นสุดท้ายแล้วหาก มีการดำเนินการได้ มันจะออกเป็นหัวมังกุฎท้ายมังกรแบบที่พวกเราคาดการณ์กัน รัฐบาลขอเพียงแค่ให้ร่างกฎหมายมันผ่าน รัฐบาลขอเพียงแค่ให้ กฎหมายสามารถประกาศใช้ได้ ส่วนมาตรการที่จะป้องกัน ส่วนมาตรการที่จะดำเนินการ ดูยังไม่เห็นแนวทางว่ารัฐบาลจะมีแนวทางในการป้องกันปัญหาทางสังคม ปัญหาครอบครัว หรือปัญหาอื่นๆที่พวกเราวิตกกังวล ยังไม่เห็นแนวทางของรัฐบาลแม้แต่เพียงนิดเดียว หรือจะเป็นแบบที่หลายคน มาพูดจาปราศัยว่า คนบางคนใน รัฐบาลหรือคนที่มีอำนาจนอกรัฐบาล ไปเก็บค่าตงเก็บ ค่าสตุ้งสตางค์ในการดำเนินการนโยบายนี้ มาจากนายทุน ต่างประเทศแล้ว นี่เป็นข้อสงสัย นี่เป็นข้อที่ประชาชนเขาตั้งคำถาม ว่าทำไมถึงรีบเร่งดำเนินการ ทำไมถึงรีบที่จะ ผ่านร่างกฎหมาย ฉบับนี้ หากเป็นแบบที่ประชาชนสงสัย เมื่อร่างกฎหมายผ่านถือว่าเงินที่ไปเก็บมาแล้ว ได้ดำเนินการในชั้นต้นเสร็จสิ้น ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ในชั้นต่อไปในการที่จะไปดำเนินการใช่หรือไม่ เพราะเมื่อมีการผ่านร่างกฎหมายก็ต้องประกาศชี้ชวนประกาศเชิญชวนนักลงทุน จากต่างประเทศ ให้มาลงทุนในเรื่องสถานบันเทิงครบวงจร ไอ้นักลงทุนเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันมีไม่กี่เจ้าหรอกครับพี่น้องครับในโลกนี้ ที่มันมีความเชี่ยวชาญเรื่องการเปิดบ่อนการพนันในสถานบันเทิง มันมีไม่กี่เจ้าหรอกที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการนำการพนันมาใช้กับเทคโนโลยี ทางด้านโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์ ถ้าบ้านใกล้เรือนเคียงเราก็แถบประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีนายทุนหลายกลุ่ม มักจะลงทุนกับกรณีของบ่อนการพนันออนไลน์ ลงทุนใน เรื่องของคาสิโน อ่านจากสื่อมวลชนก็อธิบายว่ามีนักลงทุน รายใหญ่ๆจากประเทศสิงคโปร์หนึ่งในนั้นที่จะมาลงทุนหากร่างกฎหมายฉบับนี้ผ่าน ดูแนวโน้มแล้วก่อนหน้านี้ที่เราเคย ประท้วงรัฐบาลทักษิณชินวัตร ถ้าพี่น้องจำได้ ก่อนหน้านั้น ปัญหาของ รัฐบาลชุดทักษิณชินวัตรก็มีปัญหากับนายทุนมีปัญหากับบริษัทที่ไปเกี่ยวข้องกับประเทศสิงคโปร์ กรณีเรื่องสัมปทาน โทรคมนาคมถ้าพี่น้องจำได้ ปัจจุบัน เริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นายทุนที่จะทำธุรกิจ ด้าน คาสิโน ทำธุรกิจด้าน สถานบันเทิงครบวงจรก็หนีไม่พ้นนายทุนจากประเทศสิงคโปร์ แต่รอบนี้เราก็ไม่ทราบว่าใคร ไปดิวกับนักธุรกิจ ในหลายๆส่วนรวมทั้งนักธุรกิจสิงคโปร์ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นหลังจากนี้พี่น้องประชาชนก็จะได้เห็น ว่า ในพื้นที่ต่างๆที่รัฐบาลบอกว่าได้เตรียมการไว้หมดแล้ว ได้เตรียมการหากร่างพระราชบัญญัติหรือร่างกฎหมายตัวนี้ผ่านว่าจะมี พื้นที่ไหนบ้างในการดำเนินการเมื่อวานผมได้ฟังพี่น้องจากสหภาพอดีตสหภาพการท่าเรือ บอกว่ามีแนวโน้มหรือมีข่าวคราวว่า รัฐบาล จะใช้พื้นที่บริเวณของท่าเรือคลองเตยในการดำเนินการ โครงการนี้ แต่พี่น้อง ชาวสหภาพการท่าเรือก็คงจะมีการ คัดค้านและร่วมกันคัดค้านกับพวกเราหากรัฐบาล มีมติอย่างชัดเจนว่าจะไปตั้งอยู่ที่ท่าเรือคลองเตยครับพี่น้องครับ เพราะพี่น้องสหภาพ ที่ทำงานอยู่กับการท่าเรือนั้น ทราบดีว่าการท่าเรือเวนคืนที่ของพี่น้องประชาชนในอดีตที่ผ่านมานั้นเพื่อ การทำเรื่องขนส่งขนถ่ายสินค้า เพียงเท่านั้น ไม่ได้คิดว่าการเวนคืนที่จากพี่น้องประชาชน จะต้องนำมาให้นายทุนมาลงทุนในเรื่องของบ่อนการพนันในเรื่องของคาสิโนหรือสถานบันเทิงครบวงจร วันนี้พี่น้องการท่าเรือเริ่มตื่นตัวว่าการที่รัฐบาล ไปเสนอแก้ร่างกฎไปเสนอแก้กฎหมายท่าเรือเพื่อให้เพิ่มในเรื่องของการไปประกอบธุรกิจอื่นๆนั้น ดูแนวโน้มแล้วการท่าเรือจะเสียผลประโยชน์เสียในสิ่งที่เป็นเจตนารมณ์ของการท่าเรืออย่างแน่นอน ล่าสุดเขาก็ยืนยันว่าจะมาร่วม กับพวกเราในนามคปท.สปปส.กองทัพธรรมในการคัดค้านเรื่อง การมีบ่อนคาสิโนและพนันออนไลน์ร่วมกับเราอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ อีกไม่กี่วันทราบว่าเขาจะส่งตัวแทนมาขึ้นเวทีกับเรา สลับหมุนเวียนกันไปก็ถือว่าเราก็มีมิตรเราก็มีสหายมาร่วมรบกับเราเพิ่มขึ้น ทุกวันอังคารเขาก็จะ มีตัวแทนจากสหภาพ การท่าเรือ มีตัวแทนจากรัฐวิสาหกิจต่างๆมาร่วมกิจกรรมรวมทั้งมาพูดจาปราศัยกับพี่น้อง ตอนนี้หลายๆส่วนเริ่มตระหนัก หลายๆองค์กรที่เคยร่วมต่อสู้เริ่มเห็นแล้วว่าหากปล่อยให้รัฐบาลชุดนี้ดำเนินการในเรื่องที่เรากำลังคัดค้านนั้น สามารถดำเนินการได้ประเทศจะเกิดปัญหาเกิดขึ้น ในอนาคตอย่างแน่นอน ทุกคนเลยร่วมมือร่วมใจกัน เพราะฉะนั้นแล้วพวกเรา ที่ร่วมต่อสู้อยู่ที่นี้ ให้พึงระลึกว่าเราไม่ได้ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว เราแค่เป็น กลุ่มคนที่เสียสละมากกว่าผู้อื่น ในการที่จะมาปักหลักพักค้าง โดยที่มีพี่น้องประชาชน ทางบ้านติดตามรับชมเรา อยู่ทางสื่อสังคมออนไลน์ และมีกลุ่มองค์กรอื่นๆที่ร่วมกับเราในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ รัฐบาล จะปฏิบัติหรือจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เริ่มที่จะระมัดระวังมากขึ้น เริ่มที่จะเห็นว่าหากผลีผาม ก็จะมีพี่น้องประชาชนแบบพวกเรา ตรวจสอบแล้วก็คัดค้านในนโยบายต่างๆเพราะฉะนั้นแล้ว อำนาจหรือสิ่งที่เรากำลังทำถือว่าเป็นสิ่งที่มาถูกทางมาถูกแนวแล้วก็เราเองจะเป็นผู้ตรวจสอบ การดำเนินการของรัฐบาล ที่เราบอกว่าเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยโดยพรรคเพื่อไทย ยังไงเรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่จะทำให้เกิดปัญหาในอนาคต เราในฐานะ ผู้มาปักหลักพักค้างที่นี่ก็จะร่วมกันคัดค้านร่วมกันต่อสู้อย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ วันนี้ทักทายกับพี่น้องสั้นๆเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้หากมีอะไรใหม่ ก็จะได้ขึ้นมาพูดจาปราศัยให้พี่น้องได้ฟัง แต่เรื่องใดก็ตามที่เป็นเรื่องที่เราดำเนินการและตรวจสอบอยู่แล้ว หากมีเรื่อง หรือมีเนื้อหาที่มันเพิ่มขึ้น เวทีก็จะนำมาสื่อสารกับพี่น้องให้พี่น้องได้รับทราบ นะครับ วันนี้ก็ทักทายสั้นๆเพียงเท่านี้ เข้าใจว่าคงต้องขึ้นมาเพราะ คุณพิชิต ทราบข่าวว่าติดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอผมก็เพิ่งทราบจากน้องกิตเมื่อกี้ว่า ติดไข้หวัดสายพันธุ์เอก็ จะมาทักทายกับพี่น้องช่วงดึกๆแบบนี้ก่อนอาจารย์กบนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ